เฮ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับอลิน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับสกุล PROXIE ครับ
ครับผมก็สำหรับความรู้สึกการร่วมงานครั้งแรกนะครับผมระหว่างทาง PROXIE กับทาง GuitarMag นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับขอบคุณทาง GuitarMag มากๆเลยนะครับผมที่เชิญพวกเรา PROXIE ได้มาร่วมงานที่ดีแบบนี้นะครับได้เจอพี่ๆศิลปินที่แบบว่ามากความมากความมากฝีมือมากความสามารถทุกท่านเลยเรียกได้ว่าในงานวันนี้พวกเราแทบจะเป็นแบบว่า rookie น้องใหม่จริงๆเพราะว่าวันนี้มีแต่พี่ๆศิลปินที่แบบเป็นแบบว่าระดับประเทศทั้งนั้นเลยครับ
วันนี้เรามาเข้าชิงอะไรบ้างคะ
วันนี้เรามาเข้าชิงอะไรกันบ้าง
อ๋อวันนี้เรามาเข้าชิงเอ่อกลุ่ม Best Group of the Year ครับผมใช่ครับก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็เราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับผมเราก็ รู้สึกว่า เราก็ทำเต็มที่ในปีนี้ครับผมแล้วก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้กับวงที่เข้าชิงกับเราเหมือนกันครับผมแล้วก็ยินดีล่วงหน้ากับเอ่อวงที่ได้ด้วยนะครับ
ที่แบบว่าเพิ่งเดบิวต์ปีแรกอะไรเงี้ยก็มีชิงเข้าชิงรางวัลใหญ่
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มีส่วนร่วมในการให้หนึ่งปีของ PROXIE เนี่ยหนึ่งขวบแล้วนะครับเป็นจริงได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนแฟนๆแล้วก็ เอ่อเราก็เพิ่งหนึ่งปีเหมือนนานแต่จริงๆเราเพิ่งเริ่มต้น ใช่ครับหวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราไปแล้วก็เราพอ PROXIE เติบโตไปเรื่อยๆครับ
ถามเลยค่ะว่าเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีไป แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
หนึ่งปีแล้วรู้สึกไงบ้างครบรอบหนึ่งปีรู้สึกยังไงบ้าง
ความเติบโตของหนึ่งปีที่ผ่านมา
ความเติบโตของหนึ่งปีที่ผ่านมาแบบเป็นยังไงบ้าง
ความเติบโตหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ ครับก็การเติบโตของพวกเรา PROXIE หรือว่าคุณเองคุณเหรอครับ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งหมดเลย
ครับผมก็พวกจริงๆพวกเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ฝึกซ้อมด้วยกันมาเป็นระยะเวลา สอง ปีครับผมก็ ทุกคนก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้กันและกันว่าแบบต่างคนเป็นยังไงแล้วก็ดีใจมากๆที่อย่างคุณเองก็แบบว่าเป็นคนที่ เอ่อมาอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวแล้วก็แบบแอบเหงาอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็เป็นครอบครัวที่ดีมากๆครับผมแล้วก็แบบคอยให้คำปรึกษาดีๆมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทั้งเรื่อง skill ทั้งเรื่องการเติบโตเรื่องความคิดทุกคนแบบว่าเปลี่ยนไปมากๆครับผมใช่ก็ดีใจที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็อยากจะเดินด้วยกันอีกไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อสำหรับผมนะครับผมก็รู้สึกว่าอยู่กันหนึ่งปีก็ผ่านอะไรมาเยอะด้วยกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราก็โตกัน เหมือนกันครับใช่ ก็สนุกครับ หนึ่งปี
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นหนึ่งปีที่มีค่ามากๆครับแล้วก็ ทุกๆวันที่ผ่านมารู้สึกว่าเราได้ เติบโตขึ้นจริง ๆ ครับผมแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนเอ่อทุกๆคนเลยที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ครับ ก็ ขอบคุณที่ช่วยทำให้เราเติบโตครับ แล้วก็ในอนาคตเราก็จะ ผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รับชมกันอีกครับ
ครับผมส่วนผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมดีใจที่ตอนนี้พวกเรา PROXIE ก็อายุครบหนึ่งปีบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมไงก็ขอฝากผลงานพวกเราต่อๆไปแล้วกันนะครับพวกเราก็ยังจะคงเป็น PROXIE แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามจะเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับผมพวกเราก็ยังคงมีความฝันแล้วก็มี passion ในการที่อยากจะเป็นศิลปินที่ไปให้ไกลขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากจะยกวงการอุตสาหกรรม T-Pop ให้ไปได้ไกลกว่านี้ครับผมไงก็ขอฝากพวกเรา PROXIE แล้วก็ฝาก เอ่อวงการ T-Pop ทุกคนด้วยครับ
ผมสำหรับคิมหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ก็ต้องขอบคุณอย่างแรกครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณเบื้องหลังนะครับทุกๆฝ่ายที่ช่วยผลักดันให้ PROXIE มีวันนี้ขึ้นมาได้ครับหนึ่งปีมันมีความหมายมากสนุกมากๆแล้วเราก็หวังว่าในปีต่อๆไปพวกเราจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็เกิดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็อยากให้มีความสุขกับทุกคนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นานๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับเราก็รู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสนุกมากๆครับ แล้วก็เอ่อรู้สึก grateful มากๆที่พวกเราเอ่อเดินทางร่วมกันมาหกคนแล้วก็รวมถึงทุกคนด้วยเนี่ยจนครบหนึ่งปีแล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าเหมือนพวกเราเพิ่งได้ออกมาสู่แม่น้ำอันกว้างใหญ่จริงๆนะว่าเราออกจาก Guitar Mag เนี่ยเรารู้สึกว่ามีศิลปินที่สร้างศิลปะมากมายหลายท่านมากๆครับแล้วก็เราก็สนับสนุนมากๆอยู่แล้วพวกเราก็รู้สึกเอ่อดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่อย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้เรื่อยๆครับ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะมี fansign ครั้งที่สองใช่ไหมคะยังไงบ้างเอ่ย
อ่า
Fansign ครั้งที่สอง
ที่จริงเป็น fansign ครั้งที่สามแล้วก็ call sign ครั้งที่สองครับผมใช่ครับเอ่อครั้งที่แล้วไม่มี call sign ครั้งนี้ก็เลยจะมี call sign อีกรอบหนึ่งให้ทุกคนได้ติดตามครับผมก็รายละเอียดก็รอติดตามทาง Official นะครับผมแล้วก็
สำหรับ
ยินดีสำหรับคนที่ได้ fansign กับ call sign ด้วยนะครับ
เราจะมีไปเจอแฟนๆที่ต่างจังหวัดบ้างไหมหรือว่าแบบทั่วประเทศอะไร
ตอนจริงๆเรื่องพวกนี้พวกเรา PROXIE ก็มีมี plan ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมว่าอยากจะพยายามจะเดินทางไปหาแฟนให้ได้มากที่สุดนะครับผมแต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับงานต่างๆฉะนั้นลูกค้าทุกท่านนะครับได้โปรด
ผู้ใหญ่ทุกท่านครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับได้โปรดจ้างพวกเรา PROXIE ไปหาแฟนๆทั่วทุกสารทิศทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศได้เลยนะครับพวกเรายินดีมากๆครับ
แล้วแล้วสิ่งที่แฟนๆแบบว่าตั้งตารอมากเลยคอนเสิร์ตใหญ่ อ๋อ จะมีไหมคะ
คอนเสิร์ตใหญ่อ่ะ
เราจะพูดอัลบั้มก่อนดีกว่าเพราะก่อนนั้นเราต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เรากำลังจะมีอัลบั้มแรกของเรา PROXIE ครับ
ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตเดี๋ยวให้รอติดตามรายละเอียดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่คิดว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ขอให้ทุกคนนะครับตั้งตารอ ตั้งเขาเรียกว่าเตรียมตัวรอรับชมอัลบั้มของเราก่อนแล้วกันนะครับจะปล่อยในปีนี้แน่นอนครับ
คอนเสิร์ตใหญ่นี่ถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่นี่คิดว่าจะที่ไหนดี
คอนเสิร์ตใหญ่เหรอครับแน่นอนครับผมก็ต้องที่ออฟฟิศเราฮะ
อ่ะล้อเล่น
ก็จริงๆแล้วเรื่องสถานที่จริงๆก็ต้องดูกันอีกทีครับผมว่าสถานที่ที่เราจะใช้เนี่ยในวันนั้นเขาว่างให้เราหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจัดที่ที่เอ่อรองรับแฟนๆของพวกเราให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ
ฝากค่ะฝากผลงานแล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราได้
เอาฝากผลงานเลย
ครับผมก็ฝากเพลงล่าสุดของพวกเรานะครับ เพลงชื่อว่าสถานะเบลอนะครับผมก็ไปดู
สถานะเบลอ
เอ็ม วี ได้ทาง YouTube PROXIE นะครับ แล้วก็ Streaming all platform เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเต้น Hashtag ของพวกเราด้วยนะครับ Hashtag สถานะเบลอ Challenge ครับผมแล้วก็โซเชียลมีเดียก็มีอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไปติดตามเยอะๆนะครับ
ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ
ที่ของ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับนะครับ
เราจะให้มาของของ